หลานเอ้ย เคยไหมที่รู้สึกกลัวอะไรบางอย่าง แล้วเราก็พยายามซ่อนมันเอาไว้ ไม่ให้ใครเห็น แม้แต่ตัวเองก็ยังไม่อยากยอมรับว่ากำลังกลัวอยู่ ตาเข้าใจดีนะ เพราะตาเองก็เคยเป็นแบบนั้น ยิ่งพยายามปิดบังเท่าไหร่ ความกลัวมันก็ยิ่งหนักอึ้งอยู่ในใจ กดทับเราจนเหนื่อยที่จะต้องแกล้งทำเป็นเข้มแข็ง แต่หลานรู้ไหม ความมั่นใจที่เราตามหาน่ะ มันไม่ได้เกิดจากการที่เราไม่กลัวอะไรเลยนะ มันกลับกันต่างหาก ความมั่นใจที่แท้จริงจะค่อยๆ ผลิบานขึ้นมา เมื่อเรากล้าที่จะยอมรับความกลัวนั้น ลองนึกถึงตอนเช้ามืดสิหลาน ตอนแรกอาจจะมืดมิด มีเพียงแสงสลัวๆ แต่พอเรามองไปเรื่อยๆ ยอมรับความมืดนั้นไปพร้อมกับการรอคอย แสงอาทิตย์อ่อนๆ ก็จะค่อยๆ ทอประกายส่องสว่างขึ้นมา นั่นแหละคือความมั่นใจที่ตาอยากให้หลานลองสัมผัส ความกลัวมันไม่ได้น่ากลัวเสมอไปหรอกนะ บางทีมันก็เป็นเหมือนเพื่อนที่มาเตือนเราให้ระวัง ให้เตรียมตัว ลองยอมรับมันดูนะ แค่พูดกับตัวเองเบาๆ ว่า เออ ฉันกลัวนี่นา แค่นี้หลานก็จะรู้สึกเบาลงเยอะเลย แล้วเมื่อเรายอมรับมันได้ ความมั่นใจที่เคยหลบซ่อนก็จะค่อยๆ เผยตัวออกมา แข็งแรงขึ้น เหมือนแสงแรกของวันใหม่ที่ส่องนำทางเราไปข้างหน้า ตาอยากให้หลานลองกลับไปคิดดูนะ ว่ามีอะไรในใจที่เรากำลังปิดซ่อนอยู่หรือเปล่า ลองยอมรับมันดูนะ แล้วเราจะได้พบกับความเบาใจและความมั่นใจในตัวเองที่